มวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที คู่ที่หนึ่งพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ มังกรแพทย์ อ.สบายแท้ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง บูดุดันเปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด คล่องแคล่ว ว่องไว โดนต่อโดน บทเบียดกันไป ปลายปลาย อาจมีแผ่วให้เห็นได้ จะแพ้ ดีเซลเล็ก ชอโคยูฮะอิซูซุ มวยเหนือคลอง กระบี่ เป็นมวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา มีลูกดักเตะขวา ทำได้ดี เข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง การยืนระยะมองว่าดูดีกว่า ต้นต้นไม่เท่าไร ปลายปลายดูดีกว่า เคยชนะมาแล้ว คู่ที่สองพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เผด็จศึก ช.พัชรพล งอป่าซาไก่ มวยจังหวะเตะต่อย ครบเครื่องเตะขาต่อยหมัด ออกได้รุนแรงทุกลูก เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดันแทงดันเสียบ แข็งแกร่งแข็งแรง เป็นมวยประเภทไร้ตำรา บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด วันนี้เจอมวยประเภทเดียวกัน แต่ความหนักแรงยังมองว่าเป็นรอง จะแพ้ เพชรชาติชาย ชาวไร่อ้อย มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา หมัดออกได้รุนแรง ทั้งซ้ายและขวา มีเตะขาเจาะยาง หนักแรง บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด เข่าในพอได้ ล็อกรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง ยืนระยะได้ดี คู่ที่สาม พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ สะท้านฟ้า พุ่มพันธุ์ม่วง มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว ฝีมือดี ครบเครื่อง เข่าในอาชีพ ปล้ำรัดมัดตีดี มีกดลงมาเสียบ แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง อาวุธมวยหลากหลายกว่า สมองมวยดี การยืนระยะทำได้ดี จะชนะ นิวังจันทร์ ปกรณ์พรสุรินทร์ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว ถนัดขวา วงนอกมีแข้งขวาเตะสกัด เข่าในเหนียวแน่น เข่าล้วนล้วนล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ดุดัน หัวใจเกินร้อย ชื่อฉันดูดีกว่า แต่อาวุธมวยมีน้อย คู่ที่สี่ป้องกันแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสี เสือคิม ศิษย์ สอทอ แต๋ว เจ้าของแชมป์มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดีหมัดหนักศอกคม แข้งออกได้รวดเร็ว คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในพอได้ ล็อกรัดมัดตีดี วงในมีศอกระยะประชิด เป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดี ต้นต้นมีโอกาส ได้นับได้น็อก ปลายปลายหนีเข่าไม่ออกน่าจะลำบาก เสียเปรียบรูปร่าง จะแพ้ มงคลชัย ควายทองยิม ผู้ท้าชิง มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดซ้าย รูปร่างสูงยาว ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดออกได้ดี มีแข้งซ้ายดักเตะสกัด เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดันแทงดันเสียบ หนักแรง เหลี่ยมมวยดี อาวุธมวยหลากหลาย ได้เปรียบรูปร่าง แต่สภาพร่างกายช่วงนี้เป็นรอง